สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กลางกลางกลางทงครับผู้เดียว รถไป บ่กล้าขี่ต่อครับ นะครับเบิ่ง นะครับนี่ หม้อน้ำ ว่าหม้อน้ำเดือดมันสายยางมัน ซึมออก มันเป็นผงมาจากทางนี้นะครับยังบ่รู้ว่ามันพุ่งจากไส เหลืออยู่ประมาณโลกว่าๆนี่แหละนะครับบ่ไว้ใจ ตอนนี้ลูกสาวกับแม่เอาน้ำมาแล้ว นะครับเบิ่งว่าสิไปต่อได้ส่ำใดนะครับ สวัสดีครับหนุ่มเมืองหนุ่มเมืองหิน ชีรีส์ไทบ้านครับ วันนี้มาเอาหนังมาฉายแก้บนให้หลวงปู่เพ่งครับ วันนี้หอระฆังทุกเดือนนี่บ่ทันแล้วครับ มารอบนี้รู้สึกว่าแล้วแล้ว แต่ยังแต่สิรอมา ฉลองหอระฆังครับ นี่ไปไหว้หลวงปู่ก่อน ไปสิลง นี่ป้ายยังดี
หึ
ป้ายยัง
ไปธนาคารโอนเงิน แบบรับรับรับโอนเงิน
ขออนุญาตหลวงปู่นะครับเรียนถึงมา มีคนมาไหวยังเห็นมาแก้บนกันตรงนี้
ร้อน
จุดเอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มื้อนี้ ลูกหลานนำหนังมาฉายเด้อหลวงปู่ที่ ได้ขอหลวงปู่ไว้ก็มื้อนี้สิเป็น สิฉายให้นายกก่อน ถ้าบ่มีเจ้าภาพมื้ออื่นก็สิเป็นของจอของลูกเด้อ มื้อนี้เดชะภาพยนตร์ล่ะขอให้ลูก ฉายหนังให้ความราบรื่นบ่มี บ่มีฟ้าบ่มี ฝนบ่มีลมมารบกวนเด้อหลวงปู่ สิฉายให้คือในเรื่องนั่นล่ะเรื่องช่วงช่วงเว้นก็สิเป็นหมอลำ ก็ให้ลูกหลาน ประสบความสำเร็จตามที่มาขอไว้ ขออนุญาตเปิดเพลงหลวงปู่เด้อที่เฮ็ดไว้นำจักหน่อยลองเบิ่งว่ามันสิ ดังม่วนบ่ครับเฮ็ดดนตรีก็บ่ทันได้สมบูรณ์ แต่พอเบิ่งฟังซาวจักหน่อย
คือบ่บอกให้ลูกนำแหน่
ครับต่อก็สิเป็น ลูกสาวนะครับ ไหว้หลวงปู่ อันนี้ก็ ครับเป็นวัดกุดน้ำใสนะครับ เป็น อันนี้เป็น โบสถ์ครับนี่โบสถ์ สวยงามดีครับโบสถ์แต่ว่านกพิราบหลาย ครับมื้อนี้มาฮอดยังบ่ทันเห็นหลวงปู่อยู่นะครับ ก็แจ้งทางผู้นำแล้วล่ะครับว่าสิเข้ามา มื้อนี้สิมาฉายหนัง อ่ามีสองหม้องนะครับ หม้องนี้ทันได้ไหว้อยู่ นะครับหม้องนี้ก็คือหลวงปู่ สมเด็จสมเด็จดีนะครับ ครับหลังจากที่ถ่ายไปมื้อนั้นนะครับหอระฆังกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง กลับมาบัดนี้มั้งครับ สมบูรณ์แบบ แล้วๆเนาะครับ นะครับ ข้างล่างเป็นกองข้างเทิงเป็นหอระฆังนะครับ ยังบ่ทันได้ฉลองเลยครับนี่ คาดว่าสิได้มาช่วยการช่วยงานทาง นี้อยู่นะครับ นี่ก็คือ หอระฆังอันนี้เป็น ศาลากัน ต้นโพธิ์ใหญ่นะครับ อันนี้ก็ศาลาอีกอันหนึ่ง อ่าศาลาทำพิธีทางศาสนาบ่ว่าสิเป็นเข้ามาจำศีลจำหยังนะครับนี่ แล้วก็ พู้นก็เป็น ประตูโค้งครับประตูโค้ง นะครับภาพบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ก็คือ วัดกุดน้ำใสนะครับที่ หนุ่มเมืองหินได้ เฮ็ดลงใน YouTube อยู่ในหลายๆช่วงนะครับ เป็นที่สักการะบูชาของ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับจังหวัดมหาสารคาม นะครับเบิ่งให้รอบๆทิศเลยครับ รอบทิศทางนะครับ หนังก็รู้สึกว่าเข้ามาหลายเที่ยแล้วผมบ่ได้เข้ามาจักเที่ยนะครับ อ่าเดชาเบายนต์ก็เพิ่งได้เข้ามานะครับ ก็ที่รู้อยู่กันอยู่ประมาณสอง สองจอเนี่ยนะครับคันมีเจ้าภาพก็สิเป็นสามจอ ทีนี้มา เป็นครอบครัวครับมาครอบครัวว่าลูกน้องติด เลื่อยไม้ครับ ลูกน้องติดเลื่อยไม้ก็เลย เหยียบบ่ฮอดเด้ครับนี่ บังเอิญว่ารถ อ่าความร้อนมันขึ้นนะครับแดดมันร้อนเกิน แดดร้อนเกินก็เลย ได้จอดโดนเติมนะครับ เอาน้ำกลับคืนไปเติม พอเติมน้ำแล้วก็ มาแล้วครับ มาได้ ฮอดปลอดภัย ยามกลับก็คือสิบ่คิดยากเนาะยามมื้อคืนเนาะ บ่ฟ้าวมันเวียนนี่มันบืนตลอดเวลาไหมครับ เป็นการบืนตลอดอันนี้ทางนี้สิเป็นต้นโพธิ์อีกต้นหนึ่ง นะครับ ห้องน้ำ ส่วนมากผมสิ ตั้งจอตั้งหยังแล้วนะครับ ตั้งจอตั้งหยังแล้วผมสิอยู่นอนในรถเลยครับ นอนในรถคันนี้เฮ็ดหม้องนอนหม้องหยังอย่างดีเลย นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็คือสิ ไปส่ำนี้ก่อนนะครับ
สาม
ครับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับอาจสิลงจอตั้งจอ เดี๋ยวไว้พ้อกันในคลิปคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ